สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราจะให้แม่ขันเข้าไปถูหลักนะฮะถูเสานะครับครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะไปครับ มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกัน ว่าแม่ขันของเรา เสาของเราจะทนทานแม่ขันได้ไหมตอนอยู่ข้างล่างนี่ควันหลายแกะเปลือกออกหมดแล้วนะครับ คือควันหลายแกะเอ่อเปลือกแล้วก็เอาที่แหลมคมนะฮะตรวจสอบดูแล้วนะครับ ไม่มีที่แหลมคมนะฮะเอาไว้ให้แม่ขันถูนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งวงอยู่นะฮะโอ้โหโอ้ <laughs> สะเทือนหรือเปล่า อืมหือเฮ้ยมีอือหือมันมีหน่อออกมานิดนึงนะแม่ขันจะชอบสีตรงนั้น ชอบถูตรงนั้น เปิดได้เลย เปิดน้ำได้เลย นี่มีน้ำให้เล่นด้วยนะนี่น้ำบริการแม่ขันอย่างดีเลยฉีดใส่ตัวสางคุณนะลูกนี่รู้สึกว่าเขาจะชอบนะ ตอนนี้เห็นมีตรงที่มีกิ่งออกมานะครับ รอยเขาตัดแล้วก็มันจะโผล่มานิดหนึ่งแม่ขันจะชอบถู นี่ โอ้โห เสาต้นนี้ต้องมันแวววาวแน่นอนเฮ้ยหนอ วันนี้จะนอนที่นี่หรือเปล่านี่แม่ขัน <laughs> เออ โอ้ผืนของเรามันเล็กไปนิดนึงเนาะ เล็กไปนิดนึงน่าจะกว้างกว่านี้อีกสักเมตรหนึ่งก็ตัวยาวพอสมควรเนาะแม่ขันเนาะอืม นี่ครับ ถ้ามาฝั่งนี้นี่จะกว้างหน่อยแม่ขันขยับมาอีกหน่อยไม่ได้บอกแต่ชอบถูตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหน่อนี่นี่นี่ตรงหัวแม่ขันนี่มันเป็นหน่อครับ นี่นี่จัดหนักจัดเต็มครับแม่ขัน นี่มาดูครับ ชอบเลยทีเดียว ไม่ออกง่ายๆแน่ครับ <laughs> ชอบมากอ่ะ ดูครับ โอ้โห เอาแค่นั้นแหละสายยางอ่ะเออฉีดซ้ำมันก็ได้แล้วลูกเดี๋ยวค่อยตัดมาใหม่เอาอันเอาตัวยาวมาตัดใหม่ หรือว่าจะซื้อมาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่สายยางสั้นไปนิดนึงครับ น่าจะยาวกว่านี้อีกสักห้าเมตรครับพอดีเลย สายยางได้สิบเมตรนี่พอดี โอ้โหโหดูดูดูไปดู ไปดูหน้าตาของเขาอะ ดูหน้าตาเขาจะเป็นยังไง เอาละสิ อือหือ โอ้ยดูครับยิ้ม ตลอดเลยดูครับ สาวนางงามของเรายิ้มตลอดเลยโอ้โหดีใจมาก ไม่มีสะเทือนสักนิดเลยนะครับแม่แม่ทุกท่านนะครับผม เสานี่ไม่สะเทือนสักนิดเลยอ่ะไม่เหมือนเป็นต้นไม้เองอ่ะ โอ้โหแน่นหนามาก ไม้แดงนี่ก็เป็นไม้ที่ ยารักษาโรคด้วยนะเออ เนาะ เปลือกไม้แดงนี่สุดยอดเด้อ ตัวดำด้วย รักษาพยาธิผิวหนังได้ด้วย โอ้โหโอ้โหเมามันมาก เจอละเจอละเจอปุ่มนี้ละนี่แม่ขันเจอปุ่มละ มันทิวมาข้างนี้ เออนี่มาข้างนี้มายืนข้างพ่อเนี่ยเออนั่นแหละ ฉีดไปทั้งนาพุ่น พุ่นมองเขาสีพุ่นนะเอิ้น เอ้ยเนาะ มาคัก อือหือ โอ้ยดูดูดูหน้าตาเขา ดูหน้าตา มันฟินมากครับดูครับยิ้มตลอดครับแม่ขัน ยิ้มตลอดเลยขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านทุกคนนะครับขอบพระคุณที่มาเมตตาแม่ขันนะฮะที่ ร่วมสมทบทุนซื้อต้นเสานะ ไว้ให้แม่ขันถูนะครับ นี่เชือกใดที่ อยากมาถูก็ได้เลยไม่ว่ากันนะ ไม่ห่วงไม่ห้ามมีน้ำด้วย มีน้ำให้บริการด้วยเออ แต่ไม่รู้ว่าน้ำจะลงไหนแล้วเนี่ย ต้องบริหารจัดการเรื่องน้ำอีกแล้ว ตอนนี้ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะเพราะว่ายังไม่ว่างเนาะ โอ้โหโอ้โหเปลือกหลุดละเออนี่เปลือกหลุดแล้ว ควันไหลขึ้นไปไม่ถึงอ่ะแต่แม่ขันถึงนะ <laughs> เปลือกหลุด โอ้ยดูท่าทางเขาชอบมากเลยเนี่ย คุ้มมากครับผมคุ้มค่ามากๆ คุ้มค่าที่สุด แม่ขันบอกว่าโอ้โห แม่แม่เห็นนี่บอกได้เลยนะ ซื้อให้แม่ขันเนี่ย บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆครับ โอ้โหดูครับ อือหือ มีตรงท้องด้วย เออ มันมีทุกสัดส่วนเลยนี่ เออ เกาท้องก็ได้นะครับ แม่แม่นี่เดี๋ยวดูครับ ตรงท้องแม่ขันนี่ มันมีอ่ากิ่งออกมานิดนึง แต่ว่าควันหลายลบเหลี่ยมให้แล้วนะ กลัวจะเป็นแผลนะ ลบเหลี่ยมให้อย่างดีเลย จะไม่ให้แบบแหลมคมนะฮะ กลัวแม่ขันถูหนักๆมาเดี๋ยวขาด ผิวหนังจะขาดออกบทเป็นแผล โอ้ยดูหน้าตาของเขานะ มันฟินกับการเล่น ฟินกับการถูคันมากๆนะเนี่ย คงจะชอบมากครับ นี่ มีถูก้นด้วยแหละ เออ <laughs> นั่งถูก้นด้วยแหละ เออ ดูครับ ท่า ท่านี้หาดูยากมากเลยอ่ะ <laughs> ย่อหน่อยสายย่อครับ สายย่อ <laughs> งัดทางงัดทางงัดทางงัด <laughs> เออ เอาเอาเอาให้เต็มที่ครับ เพื่อของหนูนั่นแหละ เออ แม่แม่ทำให้หนูนั่นแหละ จัดไป โอ้ย เอาสักอ้อมต้นเลยนะเนี่ย เอาทุกข้างเลยนะเนี่ย แม่ขันเอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ฟินมากๆ ถ้าสองเชือกนี่จะทำยังไงเนี่ยแย่งกันแย่เลยนะเนาะเข้าทีละสองเชือกนี่ไม่ได้เนาะต้องแย่งกันอีก <laughs> เออหนอไม่ขัน โอ้โห ไม่ ไม่พอแล้วบอแม่ขัน หรือยังไง เอาไว้ถูวันหน้าหน่อยไม่ได้บ่หึจะถูแค่วันเดียวนี่บ่พ่อพ่อหนูคันมากเลยอ่ะ มองทุกวันเห็นทุกวันแต่ยังไม่ได้ถูอ่ะ วันนี้ขอเอาสักหน่อย วันนี้มาค่ำนิดนึงไง ถ้ามาแต่หัววันหน่อย ก็จะให้แบบพิเศษพิเศษเลยอ่ะ จะให้เข้ามาถูทุกวันนะครับ ดู โอ้โห มันพอดีเหมาะเจาะมากเลยตอนนี้ เออ เหมาะเจาะมากเลย กับตูด <laughs> ของแม่ขัน <laughs> ดูครับ โอ้ย ดูดูดูนาง โอ้โห คงจะชอบ อ่ะยังยังครับยังยังไม่พอ คุณพ่อ หนูยังไม่พออ่ะ หนูยังคันอยู่เลยโอ้ย โอ้โหได้เรื่องเลยอ่ะ เนี่ย ขนาดลบแล้วนะ โอ้โห มีแผลจนได้เลยอ่ะ ไหนไหนไหนเขาดูหน่อยอุ้ย ลบเหลี่ยมแล้วก็ยังมีแผลอีก ดูฝั่งนี้ครับนี่ ตรงกลางหน้าผากนี่นิดนึงครับ เออ เดี๋ยวเอายาทาให้เด้อ คอนทิโอยาทาให้ด้วย โอ้โหเสานี่ สวยมากเลยครับดูแกะเปลือกออกแล้วนี่โอ้หืมมันช่าง เกลี้ยงเก่ามันช่างสวยงามมากจริงๆครับ นี่เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อนเด้อ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบพระคุณที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีนะครับผม